สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่โรงงานอิงฟ้าอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งวันนี้เขามีหมอลำนะครับหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ ให้ชมฟรีเลยนะครับนี่เป็นบรรยากาศของทางเข้า ก็จะมีพ่อค้าแม่ขายมา ตั้งร้านกันเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นหมอลำฟรีนะครับคืนนี้ ประถมบันเทิงศิลป์ชมฟรีนะครับชมชมฟรีเลยนะครับซึ่ง โรงงานอิงฟ้านะครับซึ่งอยู่ตั้งอยู่ริมถนน สองศูนย์แปดหก แถวแถวบริเวณของบ้าน อะไรครับบ้านหัวขัวนะครับ จ้างมาให้ชมฟรีเลยนะครับคืนนี้ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศกันครับ เขาให้ชมฟรีเลยนะครับคืนนี้ครับประถมบันเทิงศิลป์ครับ ชมฟรีครับนี่ตอนนี้ก็ตั้งเวทีแล้วนะครับ โอ้น่าสนใจครับพี่น้องครับประถมบันเทิงศิลป์ชมฟรีนะครับคืนนี้ครับ คืนนี้คืนวันที่แปด แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับประถมบันเทิงศิลป์ครับชมฟรีเลยครับพี่น้องครับ อยู่โรงงานอิงฟ้าด้วยครับโรงงานอิงฟ้า อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดนะครับแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ